กระจกส่องชะตาเผด็จการ บทเรียนจากประวัติศาสตร์ถึงฮุนเซน สวัสดีครับชาวไทยมิธแอดเองครับ วันนี้แอดมีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องของจุดจบของผู้นำเผด็จการ ชาวไทยมิธเชื่อไหมครับ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือเส้นทางที่ประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนอาจจะถูกทำให้เชื่อว่า ผู้ที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จจะอยู่ค้ำฟ้าไปชั่วนิรันดร์แต่ประวัติศาสตร์มันบอกเราเสมอครับ ว่าไม่มีอำนาจใดจีรัง และไม่มีผู้นำคนไหนหนีพ้นผลจากการกระทำของตนเองได้ วันนี้แอดจะพาทุกคนมาส่องดูบทเรียนจากอดีตของฮุนเซน ผ่านกระจกเงาสองบาน ที่สะท้อนภาพของอดีตผู้นำผู้หลงในอำนาจ และจุดจบที่พวกเขาต้องเผชิญ กระจกบานแรกที่เราจะมองเข้าไป คือเงาของสโลโบดาน มิโลเซวิชอดีตผู้นำผู้ก่อสงครามแห่งเซอร์เบีย ชาวไทยมิธจำตำราของเขาไว้ให้ดีนะครับตำราที่บอกว่าเมื่อใดที่คนในชาติยากจน ให้สร้างสงครามกับเพื่อนบ้าน มิโลเซวิชปลุกปั่นความเกลียดชัง สร้างภาพให้โครเอเชียและบอสเนีย เป็นภัยคุกคามเพื่อให้ประชาชน หันไปมองศัตรูภายนอก แทนที่จะมองปัญหาความอดอยากในบ้านของตัวเอง ในความเห็นของแอดนะ นี่มันเป็นวิธีที่ขี้ขลาดที่สุดภาพสะท้อนนี้ มันคุ้นซะจนน่าตั้งคำถามใช่ไหมครับ มันคือภาพเดียวกันที่ฮุนเซน ใช้เรื่องปราสาทพระวิหารมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง ปลุกกระแสชาตินิยมเขมร สร้างภาพให้ไทยเป็นศัตรู เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายใน และรักษาฐานอำนาจของตัวเองไว้ให้แน่นที่สุด แล้วจุดจบของมิโลซิวิชเป็นยังไงแอดจะเล่าให้ฟัง สุดท้าย เมื่อสงครามไม่ได้อะไรนอกจากความตายและความพินาศ ประชาชนก็หมดความอดทน พวกเขาลุกขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดกองทัพของเขาเอง ปฏิเสธที่จะใช้ความรุนแรงกับประชาชน บัลลังก์ที่สร้างจากความขัดแย้งก็พังทลายลงในวันเดียว จบสิ้นด้วยพลังของประชาชนที่เขาเคยละเลยนั่นเอง ต่อไปกระจกบานที่ สอง มันคือภาพของซัดดัม ฮุสเซน อดีตผู้นำแห่งอิรัก อำนาจของซัดดัมแอดบอกเลยว่ามันถูกสร้างขึ้นจากความกลัวและการใช้ความรุนแรง เขาไม่ได้แค่สร้างสงครามกับเพื่อนบ้าน แต่เขายังได้ใช้ความรุนแรงอย่างที่สุดกับประชาชนของตัวเองอีกด้วย เขาใช้แก๊สพิษกับชาวเคิร์ดอย่างเลือดเย็น ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตผู้คน และการปราบปรามผู้เห็นต่างอย่างรุนแรง ทั้งหมดนี้มีรากฐานมาจากยุคสมัยที่ตัวเขาเองเคยมีส่วนร่วม แล้วจุดจบของซัดดัม ฮุสเซนล่ะ ความโหดร้ายของเขาทำให้โลกมองว่าเขาคือภัยคุกคามต่อสันติภาพ จุดจบของเขาจึงไม่ได้มาจากพลังภายใน แต่มาจากการแทรกแซงจากกองทัพต่างชาติที่เข้ามาโค่นล้มระบอบของเขา เขาถูกจับกุมขณะหลบซ่อน และต่อมาก็ถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ชีวิตของเขาจบสิ้นเพราะการสร้างศัตรูไว้รอบด้านนั่นเอง ชาวไทยมิธเห็นแล้วใช่ไหมครับ กระจกสองบานนี้มันสะท้อนเส้นทางสู่จุดจบที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้ หนึ่ง คือการจบสิ้นด้วยพลังของประชาชนที่ทนต่อการกระทำของผู้นำไม่ไหวอีกต่อไป เหมือนกับมิโลซิวิชกับ สอง คือการจบสิ้นด้วยการแทรกแซงจากภายนอก เพราะการสร้างตัวเองให้เป็นภัยคุกคามจนประชาคมโลกไม่อาจยอมรับได้ เหมือนกับชะตากรรมของซัดดัม ฮุสเซนคำถามจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าฮุนเซนจะเลือกเดินไปทางไหน เพราะสำหรับผู้นำที่เดินตามรอยเท้าของเผด็จการในอดีต ประวัติศาสตร์ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า ปลายทางนั้นมีอยู่ไม่กี่เส้นทาง และไม่ว่าจะเป็นเส้นทางใด ประวัติศาสตร์ก็ได้มอบบทเรียนให้เราเห็นอยู่เสมอครับ